จ้า
เชิญเลยค่ะ เชิญขึ้นมานะคะพูดคุยกันทั้ง3ท่านเลยนะคะ
ต้องบอกว่าสาวสวยหนุ่มหล่อ
นะวันนี้
อยู่มา เมื่อวานนี้วันแรกของงานเราแล้ววันนี้วันที่2ใช่ไหมวันนี้แหละเพิ่งจะรู้สึกว่าเวทีเราคึกคักมากเลยนะ
นี่นะคะวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปกติก็จะติดตามทางโทรทัศน์อย่างเดียวบอกว่าไม่เคยได้มาเข้าร่วมงานแบบการร้องเพลงอย่างนี้ค่ะ ใช่วันนี้ก็เป็นปีแรกนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมเฉลิมพระเกียรติให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะใช่ค่ะ
นี
นี่เป็นไง่คะสาวสวย
สวยแล้วก็ใจดีโอ้โห
จิตใจดี
แฟนคลับขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห แน่นเลยพารากอนฮอลล์หนึ่งวันนี้แน่นกรี๊ดแบบเสียงแน่นตึ๊บเลยนะเดี๋ยวถามให้เลยว่าพรุ่งนี้ทั้ง3ท่านเลยของเราวันนี้นะคะน้องๆทั้ง3คนของเรามี
นะ ค่ะ
plan ว่าจะไปไหนไหมจะพาครอบครัวไปทำอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าจะไปร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรที่ไหนหรือเปล่า
ค่ะ
น้องเคน้องเคน้องเค
ก็พรุ่งนี้เราทางบริษัททรูของเราก็จะ
ไปไหนจ๊ะ
จุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับที่ตึกทรูสีลมทั้ง 12 คนเลยคณะ AF9 นะครับ
ทั้งหมดเลยถ้าไปเจอกันได้
ใช่ครับที่ตึก GP ครับ
แสดงว่า เดี๋ยวเมื่อกี้ไปพอลงลึกแก๊งไหนไปบ้างนะ ตรงไหน ขอให้เราสองคนหรือเปล่า
เลย
อันนี้น้องไบรท์ล่ะพรุ่งนี้ไปด้วยใช่ไหมพรุ่งนี้
ไปบ้าง
ไปทั้ง 12 คนเลยครับ
ไปหมดเลยแล้วไปเจอกับน้องๆ AF9 ได้นะคะเดี๋ยววันนี้ต้องบอกว่าขอเสียงปรบมือกับน้องๆทั้งสามคนดังๆด้วยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
นะคะประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยสำหรับใครที่นะคะ เหมือนที่น้องไบร์ทบอก
อะไรคะ
ไม่รู้จะไปไหนไม่มีที่ไป
มาที่นี่ มาเจอกับพวกเราที่นี่ได้
ใช่นะคะเพราะว่าเวลา 18 นาฬิกานะคะหรือว่า 6 โมงตรงนะคะเราก็จะเริ่มพิธีกันนะคะซึ่งเราก็จะมาเขาเรียกว่าทำการนะคะจุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะให้กับพ่อหลวงของเรากันด้วยนะคะใครที่สนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเราก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเขาบอกว่า request มานะคะว่าเดี๋ยวจะให้น้องๆเดินลงไปเยี่ยมชมนิทรรศการกันด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้แฟนคลับของเราพร้อมไหมจะพาไปเดินเยี่ยมชมนิทรรศการพร้อมกับน้องๆสามคนของเราด้วยน้องเคน้องเนสน้องไบร์ทเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยเริ่มจากรูปที่ด้านนี้ก่อนเลยเดี๋ยวออกทางซ้ายมือนะคะ
เชิญเลยนะคะ